โอ้ ผู้ใดคือโทรมาเดิกแท้ ฮัลโหล ฮัลโหลจ้า ฮัลโหล ผู้ใดนี่ อ๋อ <laughs> อีพ่อ ป๊า อีพ่อติจ้า ลูกบ่ได้เบิ่งเบอร์แม่พ่อ พ่อยงบ่จ้า จ้า ลูกสาวคนสวยเอง พ่อมีหยัง เฮ็ดหยังอยู่วะติ อ๋อจ้า ลูกกำลังเก็งหวย <laughs> มื้ออื่นแล้ว วันที่ 16 แล้วนี่พ่อ เติมเงินไป เติมเงินไป พร้อมไป <laughs> พร้อมไป <laughs> เติมไป เติมไป เตรียมพร้อมนะพ่อ กระสุนเฮาต้องพร้อม พร้อมแล้วติ จัดไป มื้ออื่นนะพ่อ ว่าแต่เลขอะ พ่อได้ไป ได้ไป ได้ไป มื้ออื่น มื้อคืนฝันติ ฝันว่าไดก็พ่อ <laughs> ถืกใจลูก เลขเดียวกันเลยพ่อ จ้า เลขเดียวกันอีหลี เนี่ยพ่อ มึงแน่นี่ ลูกฝันว่าลูกได้ไปไหว้ปู่เวสสุวรรณแม่พ่อ ไป พ่อเอ้ย ลูกขนคิงลุก พ่อคนนี้ละกู ขนคิงลุก <laughs> ตัวเดียวกันเลยพ่อ มื้ออื่นเฮานี่พ่อ รางวัลที่ 1 งวดก่อนเฮาซ้อมแล้วนี่พ่อ งวดนี้เฮาเอาอีหลีดิพ่อ จองตั๋วเครื่องบินเลย มื้ออื่นลูกสิไปจองตั๋วแต่เช้า ประมาณบ่าย 3 บ่าย 4 นี่เฮาขึ้นเครื่องเลย ไปเลยสนามบินน้ำพ่อ 12 ล้าน พ่อสิเอา 12 ล้านซั่นบ่ พ่อสิแบ่งผู้ใดแหน่ สิแบ่งลูกบ่ ลูกได้หลายกว่านั้นอีกบ่ ลูกสัก 30 ล้านนี่พ่อ ให้ลูกถูกซะ ลูก 30 ล้าน ตี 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 เลขเดียวกัน ถืกนำกันพ่อ มื้อบ่าย 4 โมงพ้อกันเด้อพ่อ ขึ้นเครื่องเลย สนามบินน้ำเนาะ พ่อมีแต่ธนาคารกรุงไทยไป เตรียมธนาคารให้พร้อมดิพ่อ ค่าเปิดใหม่นี่เฮาบ่ได้ทันใจดิพ่อ จ้า มื้ออื่นพ้อกันพ่อ พ้อกัน ถืกคักๆ ถืกคักๆ ถืกคักๆ